แต้มแรกมาแล้ว ปลานิลตัวอ้วน สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangdee Fishing นะครับผมนะครับ วันนี้ผมพานานามาออกหมายที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมง 10 โมงกว่าแล้วนะครับ ผมลงเบ็ดไม้แรกเสร็จประมาณ 9 โมงนะครับผม ประมาณ 9 โมงก็เบ็ดชุดเดิมนะครับผมนะครับ คัน 8 ฟุตนะครับผม 6 คันนะครับผมนะครับลงเบ็ด 0.8 นะครับ แล้วก็ จะมีคันหนึ่งนะครับผม ตีทุ่นไปคันหนึ่งนะครับ ติดใจรอบที่แล้วที่ไปตีทุ่นที่คลองหนองงูเห่านะครับผม ก็เลยลองมาตีเล่นที่คลองสุวรรณภูมิครับ ตีได้พักหนึ่งครับที่นี่ปลาไม่กินเลยครับ <laughs> ไม่เหมือนที่คลองหนองงูเห่าครับตีทุ่นปลาเข้าดีมากเลยครับ เมื่อกี้ปลาดึงนะครับ ติดตอติดหินข้างล่างนะครับผมใต้น้ำนะครับผม ดึงมาไม่ได้ครับต้องดึงให้ขาดนะครับผมนะครับ เสียเบ็ดไป2ชุดแล้วนะครับผม แต่ก็พังไป2ชุดนะมานั่งเปลี่ยนอยู่นะนี่ชุดที่2นะครับผมนะครับ <coughs> บางทีช่วงจังหวะปลาดึงแล้ว มันลากไปกับพื้นนะครับ ใต้น้ำนะครับสำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ครับเป็นเหยื่อเก่าที่เหลือมาจากคลองหนองงูเห่านะครับผม ผมเอาไป ผสมลำเพิ่มนะครับผมผสมลำแล้วก็ใส่ขนมปังเพิ่มนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำกะทินะครับ เหยื่อก็ยังหอมอยู่นะครับค่อนข้างหอมอยู่นะครับ ปลาก็เข้าใช้ได้เลย <coughs> วันนี้ไม่ค่อยสบายครับเสียงแหบๆแห้งๆหน่อยนะครับผมนะครับ เป็นหวัดนะครับผม คลองส่งน้ำวันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับแต่นี้เนาะ นะครับ ถ้า ตรงที่ผมตรงนี้ประมาณประตู3นะครับผมถ้านับไม่ผิด นับมาจาก หัวสูบ 1 2 3ประตู3นะครับ ข้างๆก็ยังไม่มีใครมาลงนะครับฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่มีคนลงนะครับ อันนี้นั่งอยู่คนเดียวนะครับ <coughs> ก็ปลาคลองส่งน้ำก็ไซส์ก็ ใช้ได้อยู่ครับผมนะครับตัวอ้วนนะครับ ก็จะมีปลาเกิดบ้างนะครับที่ตอดเข้ามานะครับ แต่ก็ยังว่าเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวก็ต้องคัดไซส์อีกทีหนึ่งครับ เอาแต่ปลาตัวอ้วนกลับไป ตีทุ่นนะครับผมใช้เบ็ดตัวเดิมที่ตีที่คลองหนองงูเห่านะครับ ก็เป็นตะกร้อที่ใช้ตะกร้อตกหน้าดินนะครับผมนะครับเบ็ด2ดวงด้านบนเกี่ยวเม็ดโฟมด้านล่างก็เกี่ยวเป็นกุ้งหมักนะครับ ตีไปได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ ยังเงียบๆอยู่นะครับ ไม่มีปลาตอดกันวันนี้ ถ้าเป็นที่คลองหนองงูเห่านะตีไปแป๊บเดียวปลาดึงตัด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  ปลาตัวเล็กเยอะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมครับ อันนี้จะได้ กี่แต้ม นะครับ เหยื่อก็ยังไม่ได้หมักเหยื่อชุดใหม่ครับเป็นเหยื่อชุดเก่าอยู่นะครับ ที่มันเหลือๆครับก็เอามาตก เล่นให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหมักใหม่นะครับผมเพราะว่ามีเวลาตกปลาแค่ประมาณช่วง วันศุกร์วันเสาร์นะครับผม สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ2วันนะครับ วันศุกร์กับวันเสาร์นะครับวันศุกร์ก็มีเวลาประมาณครึ่งวันบ่ายโมง บ่ายสองก็ต้องกลับนะครับผมแต่วันเสาร์ก็ อาจจะพอมีเวลาทั้งวันนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าเวรกลางคืนด้วยครับผมต้องแบ่งเวลาไปพักผ่อนบ้างนะครับ ก็ตามลุ้นกันครับผมนะครับ วันนี้ฟ้า ปิดนะครับผมแดดยังไม่ออกเลยครับผมนะครับตอน 10:30 แล้วนะครับแดดยังไม่ออกเลยนะครับ ก็อากาศดีอยู่ครับผมนะครับ แต่ถ้าแดดออกหน่อยๆก็ จะดีนะครับเพราะว่าปลาจะเข้าดีมากนะครับ มันครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็ตามลุ้นกันครับผมนะครับ วันนี้จะได้กี่แต้มนะครับผมนะครับ มาอีกแต้มแล้วครับผม รอบนี้เป็นปลาทูครับ ไซส์ปลานิลคลองส่งน้ำครับ จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับ ไซส์โตๆครับปลานิล ตัวอ้วนครับคลองส่งน้ำครับผม ว้าว ตะกี้มีเมฆดำมานะครับผมนะครับคิดว่าฝนจะตกนะครับ ก็ลมแรงนะครับพัดไปแล้วนะครับเมฆครึ้มๆเมื่อกี้นะครับผมนะครับ ฝนไม่ตกครับแต่ว่า มันก็ยังครึ้มๆอยู่ครับแดดไม่ออกนะครับเป็นวันศุกร์ที่7 เมษายนนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าใกล้หน้าฝนแล้วนะครับผมนะครับก็โชคดีครับฝนไม่ตก นะครับผมก็ยังได้นั่งตกปลาต่อนะครับ ปลาก็เข้าอยู่เรื่อยๆนะครับผมปลานิลไซส์สวยๆครับตัวอ้วนนะครับ ปลาเกิดก็มีนะครับตัวเล็กตัวน้อยนะครับผมครับ ก็สลับกันไปนะครับผมก็เดี๋ยวไงตัวเล็กก็จะ ปล่อยไปนะครับเราคัดเอาแต่ไซส์สวยๆกลับบ้านนะครับ อากาศดีครับวันนี้ ไม่มีแดดนะครับฝั่งตรงข้างๆไม่มีใครมาลงเลยนะครับผม ตรงข้ามก็มีอยู่คันหนึ่งนะครับแต่นะเขาตกอยู่ตรงประตูระบายน้ำครับตกด้านในนะครับ เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่คันหนึ่งนะครับ ตีทุ่นนะครับเปลี่ยนเหยื่อไป2 รอบนะครับยังไม่ได้ปลา ไม่เข้านะครับที่คลองส่งน้ำนะครับจะเป็นของหนองงูเห่า ลงปุ๊บต่อตัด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  <laughs> ที่นี่ค่อนข้างจะเงียบนะครับผมนะครับแล้วแต่หมายครับบางหมายก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการตกไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับเพื่อให้ได้ปลานะครับผมนะครับ ตามดูนะครับอีกสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ สักบ่ายโมงกว่าๆเดี๋ยวก็จะเก็บของนะครับ ปลานิลครับ ไซส์อ้วนๆ แต้มครับ สองแต้มติดนะครับปลานิลไซส์อ้วนๆนะครับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ โอ้ไซโบครับปลานิล ไอตัวนี้ใหญ่เลยครับผม สวยครับปลานิลคลองส่งน้ำนะครับ วันนี้ไซส์สวยครับปลานิลคลองส่งน้ำครับ ไซส์สวยๆครับผม ฟ้ามืดนะครับตอนนี้ เหมือนฝนจะตกครับผม อันนี้ฝั่งทางเข้าจากเส้นบางนาตราดนะครับ ฟ้าครึ้มมาเชียว อันนี้ฝั่งที่จะออกไปทางสุขุมวิทนะครับผม ฟ้าครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเลยครับผม ปลาก็ยังเข้าอยู่นะครับผมนิลไซส์โบโบเลยครับผมนะครับแต่บรรยากาศเหมือนฝนจะตก ต้องระวังนะครับผมเวลาฝนตกนะครับระวังระวังเพราะว่าฟ้าผ่านะครับผม แต่ถ้ามันตกแบบปล่อยๆปกติมันก็ไม่เป็นไรนะแต่ฟ้าครึ้มฟ้าแบบฟ้าร้องขึ้นมามีฟ้าแลบขึ้นมาอันตรายนะครับผม อาจจะฟ้าผ่าได้นะครับผมระวังนะครับสำหรับนักตกปลานะครับ ตรงที่ผมลงนะครับประมาณประตู3นะครับอยู่หน้าตรงมหาลัยนะครับ ปลาเข้าใช้ได้เลยครับผมนะครับปลานิลไซโบโบนะครับผม ไปดูลักษณะแล้วก็ จะตกต่อได้หรือเปล่าเพราะฝน กำลังมาครับ ครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับผมนะครับแต้มอันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับผม เดี๋ยวสักพักนี้จะเก็บของแล้วนะครับ ตอนนี้เอา เก็บเหยื่อหมดแล้วนะครับผมครับเอาเหยื่อใส่ถุงนะครับ เหลืออยู่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> ขนมปัง อ๋อถุง เดี๋ยวกลับบ้านไปหมักเหยื่อเพิ่มนะครับเก็บไว้ตกอาทิตย์หน้านะครับ แล้วก็ หมายจัดไปก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปส่งไปด้วยนะครับเพราะมันเหลือนะครับ เก็บไว้ได้นะครับผมมัดใส่ ถุงมัดให้แน่นนะครับผมนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับไม่เสียครับผมใช้ได้นาน ขนมปังนะครับ ซื้อมา50 บาทถุงใหญ่ ใช้หลายรอบเลยยังไม่หมดขนมปัง ปลาวันนี้ก็ไซส์ก็สวยๆทั้งนั้นเลย มีตัวเล็กมาบ้างนะแล้วก็ปล่อยไปหมดเลยนะครับ คัดไซส์เอาไซส์ สวยๆนะครับกลับบ้าน วันนี้ ตกทุ่นไปคันหนึ่งนะครับผม อันนี้ไม่ได้แต้ม ไม่ใช่ไม่ได้แต้มคือได้แต่ปลาตัวน้อยปลานิลตัวน้อยนะครับผม ตัวใหญ่ๆที่ไม่เข้าเลยผม เกี่ยวกุ้งหมักนะครับเกี่ยวกุ้งหมัก วันนี้เงียบนะครับผม คนตกปลา เป็นวันศุกร์นะครับผมนะครับไม่มีใครมาลงตรงนี้เลยนะครับตรงหมายตรงประตู3นะครับผมมีผมนั่งอยู่คนเดียวทางซ้ายก็ไม่มีอีกข้างหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีนะครับ ไม่มีเพื่อนคุยเลยวันนี้ ปกติมาคลองส่งน้ำจะมีเพื่อนนั่ง อยู่ข้างๆนะครับนาๆเข้ามาตกได้พบปะพูดคุยกันนะครับผมแลกเปลี่ยนประสบการณ์การตกปลาเผื่อ นาๆเขามีหมายเด็ดๆแนะนำนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปทยอยเก็บของก่อนนะครับผมนะครับเดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปดูผลงานกันเนาะนะครับวันนี้ก็ได้ แต้มพอสมควรนะครับผมไซส์สวยๆนะครับสำหรับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ วันนี้แดดไม่ออกเลยนะครับผมนะครับทั้งวันนะครับจนถึงในบ่ายโมงนะตั้งแต่เช้ามานะครับแดดไม่ออกเลย ลมตลอดเลยครับลมเย็นดี นะครับ ปลานิลคลองส่งน้ำ ไปสวยๆก่อนกลับบ้าน บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เก็บเบ็ดเก็บอะไรมาแล้วนะครับ เหลือแค่ปลานะครับอาจจะลืมปลาแย่เลยนะครับ ก็ผลงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมนะครับเป็น ตะกร้อหน้าดินนะครับผมเกี่ยวเม็ดโฟมธรรมดานะครับผมเกี่ยวเม็ดโฟมครับ ก็ปลาก็เข้าใช้ได้เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อเหลือจากรอบที่แล้วที่ไปตกที่ของหนองงูเห่านะครับผมเป็นสูตร ที่ผมทำไว้ในคลิปล่าสุดในช่อง Bangdee Fishing นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมนะครับก็สูตรง่ายๆนะครับผมนะครับก็ทำ หมักไว้นะครับผมได้หลายคืนอยู่ใช้ตกได้นานอยู่ครับผมนะครับผมก็แบ่งๆ ทยอยแบ่งหัวเชื้อที่ทำไว้ก็ไปตกนะครับผสมลำขนมปังเพิ่มนะครับผมผสมกับมะพร้าวนะครับ ราดน้ำกะทินะครับผมนะครับ ก็ถือว่าเข้าดีเลยนะครับผมนะครับก็ สามารถเข้าไปดูได้นะครับสูตรเหยื่อนะครับผมนะครับก็ วันนี้ปลานิลก็คัดไซส์นะครับไซส์เล็กๆก็ปล่อยไปนะครับผมเอาแต่ไซส์สวยๆนะครับ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆกลับบ้านนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับผมนะครับ ไซส์สวยๆเลยครับวันนี้นะครับ ปลานิลคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิกับประตู3นะครับผม ฝั่งมหาลัยนะครับผมนะครับ จากประมาณ9โมงนะครับถึงบ่ายโมงนะครับ ผลงานใช้ได้เลยนะครับ ก็คัดไซส์นะครับไซส์เล็กๆก็ปล่อยไปหมดแล้ว นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝาก กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ